สวัสดีครับหมอโจ้นะครับ วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องการเลือกสกินแคร์เราจะเลือกยังไงให้มีความปลอดภัยจากสารอันตรายที่ผสมเป็นส่วนประกอบอยู่ในสกินแคร์นั้นๆนะครับ แล้ววันนี้หมอจะมาพูดถึงไอ้เจ้าสารต้องห้าม 5 ตัวหลักนะครับที่เป็นตัวที่ใช้กันเยอะมาก แล้วก็ค่อนข้างจะมีความเป็นพิษค่อนข้างสูงนะครับ ตัวแรกที่หมอจะพูดถึงก็คือตัวพาราเบน อันนี้เจ้าพาราเบนเนี่ยมันจะอาจจะมาในรูปหลายๆรูปมาเรียกเขาได้หลายๆชื่อนะครับ อาจจะเป็นไอโซโพรพิลหรือกลุ่มบิวทิลหรือกลุ่มไอโซบิวทิลก็ตาม ซึ่งไอ้เจ้าพาราเบนเนี่ยเขาผสมลงไปในเครื่องสำอางเนี่ยเพื่อใช้เป็นสารกันบูดนะครับเพื่อไม่ให้ตัวเครื่องสำอางเนี่ยมันเสียมันหืนนะฮะแล้วเจ้าตัวพาราเบนเนี่ยความน่ากลัวของเขาคืออะไรโมเลกุลของเจ้าพาราเบนเนี่ยเขามีองค์ประกอบคล้ายกับฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายของมนุษย์ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้เจ้าพาราเบนทาบนผิวเราเนี่ยมันก็จะซึมผ่านเข้าไปในผิวเรา แล้วก็จะไปออกฤทธิ์คล้ายๆกับของฮอร์โมนเอสโตรเจน มันก็จะส่งผลไปรบกวนขบวนการของเอสโตรเจนในร่างกาย เอสโตรเจนเนี่ยมันมีผลต่อการเกิดมะเร็งที่เต้านม แต่เจ้าพาราเบนเนี่ยยังไม่มีหลักฐานยืนยันขนาดนั้นว่าเขาสามารถก่อให้เกิดมะเร็งเต้านมได้หรือไม่นะครับ แต่เนื่องจากว่าเขามีลักษณะที่คล้ายกับเอสโตรเจน คราวนี้มาตัวที่2 ตัวที่2เนี่ยคือตัวเอทานอลามาย เอทานอลามายก็จะมาจากหลายๆชื่อเลยอย่างเช่น DEA TEA หรือ MEA ซึ่งไอ้เจ้าตัวเอทานอลามายเนี่ยใส่เข้าไปในเครื่องสำอางเนี่ยเพื่อทำให้ texture ของมันดูดีขึ้น การซึมผ่านเนื้อสัมผัสมันดูดีขึ้นนะครับก็จะใส่ไอ้เจ้าเอทานอลามายเข้าไปเนี่ยเพื่อทำให้มันมีความเป็น creamy มากขึ้น เนื้อสัมผัสมันดูนุ่มชุ่มชื้นขึ้นนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือถ้าเกิดเวลาเราใช้เจ้าพวกเอทานอลามายไปนานๆเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ต่อการเกิดมะเร็งตับได้ แล้วตัวเขาเองก็เป็น precancerous เป็นตัวที่อาจจะนำไปสู่การเกิดมะเร็งของไทรอยด์แล้วก็ผิวหนังได้นะครับถ้าเกิดเราใช้ระยะยาวนะ เพราะฉะนั้นก็เป็นตัวหนึ่งที่เราเจอได้ในเครื่องสำอางค่อนข้างเยอะ ตัวที่3นะครับตัวที่3เนี่ยชื่อมันอาจฟังยากนะคือ phthalate ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันมาได้หลายรูปแบบหลายชื่อมากเลยเป็น DPB DHE DEHP DEP พาเลตเนี่ยมันช่วยทำให้ตัวเครื่องสำอางเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นมันมีความนุ่ม มีความละมุนในการใช้มากขึ้น ความน่ากลัวของเจ้าพาเลตเนี่ยมันทำให้เกิดผลเสียต่อเด็กในครรภ์ได้ ถ้าเกิดเราใช้พวกนี้ไปนานๆเนี่ยเจ้าพาเลตเนี่ยมันสามารถซึมผ่านแล้วไปส่งผลต่อ เด็กทารกในครรภ์ได้ทำให้เด็กที่เกิดมาเนี่ยมีความพิการมีความบกพร่องของอวัยวะต่างๆในร่างกายได้เช่นกันนะครับรวมถึงเจ้าพาเลตเนี่ยมันก่อให้เกิดมะเร็งได้ด้วยตัวที่ 4 ก็คือโพลีเอทิลีนไกลคอลหรือเราจะรู้จักในชื่อของเขาดีก็คือ PEG compound ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราเจอเยอะมากในเครื่องสำอางนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันถูกผสมเข้ามาในเครื่องสำอางเพื่อที่จะทำให้ตัวเขาเองเนี่ยมีความหนา มีความนุ่ม แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นเป็นมอยเจอไรเซอร์อย่างหนึ่งลำพังตัวโพลีเอทิลีนไกลคอลเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยนะครับไม่ได้อันตรายมาก แต่ด้วยความที่ว่าตัวเขาเองเนี่ยมันมีคุณสมบัติมีโมเลกุลที่ง่ายต่อการปนเปื้อน หรือการปนเปื้อนจากสารต่างๆที่มากับโพลีเอทิลีนไกลคอลโดยเฉพาะในกลุ่มพวกเอทิลีนออกไซด์หรือไดออกแซนซึ่งเจ้า2ตัวนี้เนี่ยมันก่อให้เกิดมะเร็งได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวโพลีเอทิลีนไกลคอลเองเขาไม่ได้มีอันตรายแต่มักจะมีการปนเปื้อนมากับสารที่เป็นอันตรายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องให้ความสำคัญให้ความระมัดระวังในการเลือกใช้ด้วยมาถึงตัวที่ 5 ที่หมอจะพูดถึงตัวนี้เราจะคุ้นเคยและได้ยินกันมากๆก็คือฟอร์มาลดีไฮด์นะครับเจ้าฟอร์มาลดีไฮด์ก็คืออะไรก็คือฟอร์มาลีนนะครับไอตัวที่เราใช้ฉีดศพนี่แหละครับเรานึกสภาพนะครับถ้าเกิดเจ้าฟอร์มาลดีไฮด์ถูกผสมลงไปในเครื่องสำอางแล้วเราต้องมาทาบนผิวหน้าเราซึ่งอยู่ใกล้จมูกเรานึกออกไหมครับตัวเขาเองจะถูกปล่อยไอ้เจ้าแก๊สฟอร์มาลดีไฮด์ออกมาแล้วเราก็จะสูดลมเข้าไปในระยะยาวเวลาเราสูดลมเข้าไปเนี่ยเราเป็นที่รู้กันว่าเจ้าฟอร์มาลดีไฮด์เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อการทำลายไอ้เจ้าสารพันธุกรรมหรือเรียกว่า DNA นะครับแล้วมันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจนเกิดเป็นมะเร็งเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าอย่างนั้นเราจะมีวิธีการเลือกใช้หรือเลือกผลิตภัณฑ์อันไหนให้มันมีความปลอดภัยจากไอ้เจ้าสารอันตรายต่างๆนะครับอันที่หนึ่งเลยนะครับคือถ้าเกิดเป็นสารที่นำมาขอขึ้นทะเบียนเป็นเครื่องสำอางในประเทศไทยเนี่ยต้องผ่านอย. อย.จะเป็นคนคัดกรองเรานะครับถ้าเกิดมันมีสารต้องห้ามที่ตามที่ระบุเอาไว้แล้ว 1,387 รายการเนี่ย ถ้าเกิดเราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ไหนที่มีใบ รับรองจากอย.หรือในที่ไม่ได้ที่จดแจ้งของอย.แล้วก็มั่นใจได้ระดับหนึ่งว่ามีความปลอดภัยในการใช้ไม่มีสารต้องห้ามดังกล่าวแต่ถ้าเกิดสมมติว่าในกรณีที่นำเข้ามาแล้วเราไม่รู้เขาไม่ได้ผ่านมาทางอย.เราจะมีวิธีการได้ยังไงอันนึงเลยคือหมอจะแนะนำเว็บไซต์นะครับมันชื่อเว็บไซต์เขาก็คือ Environmental Working Group นะครับอันนี้มันเป็นเว็บไซต์ด้วยแล้วก็เป็นแอปพลิเคชันด้วย ซึ่งเราสามารถจะไปเปิดในเครื่องมือถือของเราแล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้เอาไว้นะครับซึ่งแอปพลิเคชันนี้เขาจะมีข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลพื้นฐานของเครื่องสำอางหลายๆชนิดที่มีอยู่บนโลกใบนี้แล้วก็ข้อมูลของสารต้องห้ามต่างๆที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพร่างกายและก็สิ่งแวดล้อมโดยเราสามารถนำชื่อของผลิตภัณฑ์นั้นหรือว่าสารที่เป็นองค์ประกอบอยู่ในผลิตภัณฑ์นั้นน่ะลงไป search ในแถบข้อมูลของเขานะครับก็จะขึ้นข้อมูลมาให้เลยว่าในผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการใช้เนี่ยมีสารอันตรายหรือไม่มีแล้วควรใช้กับใครใครไม่ควรใช้บ้างก็จะระบุเอาไว้ให้นะนอกจากเราจะรู้จักวิธีการเลือกใช้แล้วควรต้องเลือกใช้อย่างปลอดภัยเพื่อสุขภาพของเราเองและเพื่อสุขภาพของคนรอบข้างรวมถึงสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ด้วยนะครับ ครับ